สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้ผมจะมาอยู่ในช่วงของหยิบตัวเก่า หยิบตัวเก่ากลับมารีวิวใหม่นะครับนั่นก็คือตัวของน้องคุรุมินะครับ ผมเชื่อว่าคุรุมิเนี่ยเป็นตัวละคร waifu ของใครหลาย ๆ คนแน่นอนและหนึ่งในนั้นก็เป็นผมนะครับผมกลับมาเล่น map นี้ก็เพราะตัวของคุรุมิเลย แต่ว่าวันนี้เราจะไม่เอาความอวยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราจะมาพูดถึงการใช้งานของน้องนะครับว่าปัจจุบันน้องยังดีอยู่ไหมยังน่าใช้งานอยู่ไหมนะครับผม โอเค อย่างแรกนะครับ ตัวของน้องสามารถ craft ได้ที่ตัวของ Miracle Creation หรือว่าตัวตู้ craft นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ ตัวชื่อว่า Nightmare ส่วนของที่ใช้ครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผม ใช้ Curse Orb กับ Broken Heavenly Spear ที่หาได้จากตัวของ Raid Toji Dark Spirit ที่ได้จากตัวของ Raid Hollow อันนี้ตรงนี้ผมขอ รูปพูดรวมๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Raid หรือว่า Reject State ผมขอเรียกรวมๆกันว่าเป็น Raid เลยนะ จะได้แบบ ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งแยกว่าไหนเป็น Raid ไหนเป็น Reject State ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ Flame Fruit ได้จากด่าน One Piece เนาะด่านของโดฟามิงโกนะครับผม ส่วน God Cock The Element แล้วก็อุซามากิ Devil Horn เนี่ยสี่อย่างนี้ได้จากตัวของด่านน้องคุรุมิเองเลยนะครับผมหรือว่าด่าน Paradox Invasion เนาะแล้วก็ตัวของ Time s p h i r a อันนี้ได้จากการ AFK หน้าล็อบบี้แล้วผมส่วนของพวกนี้ก็ของทั่วไปนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับตัวน้องคุรุมิ ต่อไปนะครับผม ตัวของน้องคุรุมิเนี่ยเป็นตัวละครสาย support นะฮะ จะบอกว่าน้องเป็น damage เลยก็ไม่ได้ เพราะว่า damage ของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะครับผม สถานะกับ skill ต่างๆ ส่งเสริมให้น้องมันไปเป็นตัวของ support มากกว่า ส่วน buff ที่เหมาะกับน้องเนี่ยก็ตามชอบได้เลยนะครับผม ตัวของคุรุมิเนี่ยเอาจริงๆนะมันไม่มีอะไรเด่นในตัวของตการปกติอ่ะมันเด่นที่ skill กดอย่างเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย buff ไหนก็เหมาะนะผมแต่ส่วนตัวผมแนะนำให้เป็น golden นะฮะเพราะว่าจะได้ลดค่าอัพเนาะที่ผมไม่แนะนำเป็น buff ลุงเพราะว่า Hornet One ก็ทำให้น้องอัพแพงขึ้น แต่ก็ไม่ได้แรงขึ้นอะไรมาก Streamliner อย่างที่ผมได้เนี่ยก็ไม่ได้เสริมอะไรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเป็นโมเมนตัมหรือว่า golden จะเหมาะกับน้องกว่า แต่ที่ผมไม่รีเพราะว่าผมไม่ได้ใช้น้องนั่นเองนะครับผมโอเค ต่อไปก็ไปดู skill ของน้องกันในห้องรีวิวเลยนะครับผมแล้วผมจะได้ไปสรุปทีเดียวเนาะว่าน้องยังน่าใช้งานอยู่ไหมยังเก่งอยู่หรือเปล่านะครับผมไปที่ Training Field นะฮะ อย่างที่บอกไปว่ากรณีของการใช้งานและความน่า craft มาใช้นะครับผมที่ยังไม่พูดถึงการอวยแล้วถ้าเราอวยตัวไหนเราก็ทำหมดแหละ เพราะฉะนั้นผมจะตัดเรื่องการอวยออกไปนะครับผมจะเอาเป็นแค่ด้านการใช้งานอย่างเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ชอบใจสำหรับใครหลาย ๆ คนก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าด้วยนะครับผม อันนี้ผมขอแบบ คิดตามความเป็นจริงในความรู้สึกของผมนะครับโอเคนะฮะตัวของน้องคุรุมิเนี่ยค่าวาง 2,300 ผมอันนี้เป็น lead นะฮะตัวของ leader buff ก็คือตัวของ Mad Scientist นะครับผมพอวางปุ๊บค่าวางไม่ใช่ขออภัยครับผม วงการโจมตีอยู่ที่ 76 แล้วผม damage 35,000 อันนี้ buff เป็น Streamliner นะครับผมแล้วก็คุณโจมตีอยู่ที่ 4.86 วินาทีนะครับ การโจมตีเป็น Circle AOE แบบกราวมี passive เป็น Disappear นะครับผมก็ วงไม่ได้กว้างมาก ส่วนระยะการโจมตี circle ก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะผมออกไปทางแคบเลยด้วยซ้ำนะครับผมแบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเอาน้องมาอยู่ใกล้ๆก่อนเพื่อดูการโจมตีของน้องไปด้วยเลยพร้อมกันนะครับผม เลือดบอส 9999999 speed 0ไป มาครับผม การโจมตีของน้องจะเป็นการ ยิงนะครับผมเหมือนเป็นไม่ใช่ยิงสินี่เป็นอะไรอันนั้นปะ เป็นเงาเข้าขึ้นมาจากพื้นแล้วก็มาดึงมอนปะครับผมนี่นะผม ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะผมอัปเกรด 4 ปุ๊บ ตีฮิวนะครับผมน้องคุรุมิอัปเกรด 4 ตีฮิวแล้วก็การโจมตียังคงเป็น circle AoE เหมือนเดิมวงก็ค่อนข้างกลางๆนะผมค่อนข้างไป กลางๆค่อนไปทางเล็กนะฮะส่วนระยะการโจมตีจะอยู่ที่ 95 นะผม cooldown การโจมตียังคงเป็น 4.86 วินาทีเหมือนเดิมนะครับผม damage ขึ้นมา 200,000 ผมจะไม่พูดถึง damage น้องแล้วละกันเพราะว่าน้องเป็น role support เนาะ ส่วนรูปแบบการโจมตีก็เป็นการพุ่งไปแล้วก็ยิงปืนลงมาป่ะอันเนี้ย ปึ้งเนี่ยผม ตุ้ม ตุ้มประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะฮะอัปเกรด 7 แล้วครับผมการโจมตีกลับมาเป็น ground เฉยเลยนะครับผมตรงนี้เห็นไหมอัปเกรด 7 การโจมตีกลับมาเป็น ground นะครับแล้วก็การโจมตีเปลี่ยนเป็นลาย AOE นะครับผมระยะการโจมตี 110 แล้วก็ cooldown การโจมตี 4.86 วินาทีเหมือนเดิมนะครับนี่ การโจมตีก็จะเป็นแบบเสกร่างโคลนร่าง summon หรือว่าร่างโคลนออกมาช่วยกันยิงนะผมปุ้ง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  ค่อนข้างดูดีนะอันนี้ ต่อไปนะครับผมปึ๊บปึ๊บอัปเกรด 10 นะครับผมอัปเกรด 10 การโจมตีเปลี่ยนเป็น Full AOE นะครับระยะ 139 cooldown การโจมตีอยู่ที่ 6.07 วินาทีนะครับผมแล้วก็ การโจมตียังเปลี่ยนเป็น heal เหมือนเดิมแล้วนะฮะ ส่วนการโจมตีรูปแบบการโจมตีก็เป็นอะไรปล่อยออร่าสีดำเหรอฟู มันเหมือนเป็นการปล่อยออร่าปะนี่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับผม การโจมตีแบบ Full AOE อันนี้ผมบอกแล้วว่าระยะ 139 cooldown โจมตี 6.07 วินาทีนะฮะต่อไป ไม่มีแล้วนะครับผมเอาเกียร์เข้าสุดท้ายใช้เงิน 180,000นะครับเพื่อเอา skill กดออกมานะครับผมแบบนี้เลย ส่วน skill ของน้องนะผมจะมาอธิบายสั้นๆนะผมอันบนเปลี่ยนการโจมตีเป็น circle แล้วก็ ลดความเร็วการโจมตีจาก 6.07 กลายเป็น 0.3 วินาทีแล้วครับผมดูนะฮะปึ้งนี่นะฮะ ปึ๊บเห็นไหมครับผมตุ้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 มแบบนี้นะผมเป็นเวลา 30 วิปะนี่เป็นเวลา 30 วินาทีนะฮะแบบนี้เห็นไหม ตุ้ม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 แบบนี้นะครับผม แค่นี้แหละ skill 1คนไม่ค่อยนิยมกันหรอก ไป skill 2แล้วครับผมปกป้องฐาน 30 วินะฮะเบลตรงนี้แต่ว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมต่อเกมเห็นไหมก็จะน้องก็จะ warp มาที่ฐานแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่ warp สิจะปล่อย skill อะไรป้องกันฐานสักอย่างหนึ่งนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ skill ที่ 3 นะครับผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันแปะสถานะไอเนี่ย Angering Decline เนี่ยทำให้ศัตรูได้รับผลของหยุดเวลานานขึ้นนะครับผม 20% นะฮะ เฉพาะการหยุดเวลาต่อไปไม่นับของตัวเองตอนนี้นะนี่ผม แปะปุ๊บเห็นไหมผมตัวนี้เห็นไหมเนี่ย Angering Decline ตรงนี้ครับผมนี่จะทำให้ศัตรูได้รับการหยุดเวลานานขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะฮะ skill ที่ 4 delete delete หรือเปล่า มันไม่ใช่ delete นะมันจะเป็น delete หรือเปล่าครับผมอันนี้จะเป็น heal บ้านนะครับผมตามพลังโจมตีของตัวเองนะผมคูณ25 นี่แหละ skill นี้เนี่ยมันจะเป็น skill ที่โกงมากๆถ้าน้อง damage แรงนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าน้องไม่ได้เป็นตัวละครที่ damage แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นฮะ ทำให้ น้อง heal บ้านได้อาจจะไม่ดีเท่าตัวละครตัวอื่นๆนะครับผมอันนี้ผมจะโชว์ให้ buff ให้ดูแบบสุดๆนะครับผมว่าน้องจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ว่าน้องจะมี damage ขนาดไหนนี่นะผม 10M แต่ว่ามัน heal แรงไหมใน damage 10M มันก็แรงแหละแต่ว่า ถ้าเราแบบเอาไปเล่นจริงๆเราไม่ได้ใช้ทีมแบบนี้หรอกครับผมเราก็อาจจะได้ใช้แค่ตัวของเซนคูคู่อุราฮาระไม่ได้ใช้ตัวของ leader อะไรแบบเนี้ย damage น้องก็เหลือประมาณ 6-7M ซึ่ง 6-7M สำหรับตัวละครที่มาใหม่ๆในการฮิวบ้านนะ น้อง ค่อนข้างที่จะสู้คนอื่นยากอย่างเช่นหวังลิ่งอะไรแบบเนี้ยน้องก็จะสู้คนอื่นยากแต่ถ้าถามว่าแบบ ด่านที่มันไม่ต้องใช้หวังลิ่งอ่ะน้องได้ใช้ไหมก็ได้ใช้ครับผมประมาณนี้นะสำหรับตัวฮิวบ้านแต่ว่าข้อเสียก็คือ ขั้นสุดท้ายผมอัพ 180,000มันจะค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงแต่ถ้าอัพแล้วก็ใช้งานได้แต่รู้ไหมครับผม แกบิยอนก็ทำได้เหมือนกันนี่แหละ <laughs> แกบิยอนก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะผม skill แบบ heal ตาม ATK แต่ถึงแม้แกบิยอนมันจะไม่ได้ heal ตามไอ้คูณ25แต่ว่ามันก็ heal ได้รัวกว่า และแถมไม่พอแกบิยอน damage แรงกว่าด้วยนะครับผมถ้าเกิดใช้เป็น buff The Hornet One นะ โอเคครับผมต่อไปนะฮะ skill ที่5ป่ะ1 2 3 4 5 skill ที่5นะผมอันนี้จะเป็นการ ปกป้องเพื่อนนะผมอันนี้ skill เนี้ยจะได้ใช้บ่อยครับผม skill เฮ เฮ้ยครับเฮ้ยนะครับผมเป็นการปกป้องเพื่อนนะครับผมจากการ stun แล้วก็ เอฟเฟกต์ของ super boss skill นี่แหละยังคงเป็น skill หากินของคุรุมิอยู่ที่ทำให้ตัวของน้องเนี่ย ยังคงมีคนหยิบมาใช้เล่นในปัจจุบันนะครับผม skill นี้เลยนะครับมันจะป้องกัน super boss ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ขี้โกงมากครับผม skill นี้นะฮะ ต่อไปครับผม skill ที่6ป่ะอันนี้นะฮะอันนี้จะเป็นการ คืนชีพทหารนะครับผมสมมติว่าบ้านแตกเนี่ยมันจะทำการย้อนไป3 wave แล้วก็คืนชีพบ้านกลับมาใหม่นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะกดใช้ได้นะครับผมแบบนี้ ต่อไป skill ที่7ป่ะอันนี้นะผมอันนี้จะเปลี่ยน passive ตัวเองนะผมเป็น time stop แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีเป็น circle AOE นะครับผมเป็นเวลา60วินาทีนะฮะแบบนี้ ปึ้งนะครับผม วงค่อนข้างกว้างนะฮะดูดิปึ้งๆแต่ว่าแค่60วินะฮะ ส่วน skill อันนี้นะผม skill hit อะไรตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างร่างโคลนนะครับผมออกมาจากฐานนะครับด้วยเอาพลังโจมตีด้วยเลือกเอาพลังโจมตีของตัวเองคูณ2นะผมอย่างเช่นตอนนี้ก็คือจะสร้างร่างโคลนที่มีเลือด 20M ออกมานะครับผม แบบนี้นะฮะเห็นไหมแล้วก็เป็น skill ที่กด auto ได้นะครับ skill นี้ นี่ผมก็สร้างร่างโคลนมาเรื่อยๆนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ผมชอบของน้องคุรุมิเหมือนกัน skill นี้เนี่ย โอเคแล้วผมต่อไปก็ skill เทสนะครับผม skill นี้จะทำการสร้างร่างคนออกมา6ตัวนะครับผมด้วยความเร็วการโจมตี1เป็นเวลา30วินาทีนะฮะ ปึ้งนี่ครับผม สร้างร่างคนออกมา6ตัวเห็นไหมฮะตรงนี้เลยนี่ผมเห็นไหม ปึ้ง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 แบบนี้นะผม summon Nightmare Clone นะฮะแต่ว่า เป็น summon อย่างที่บอกไปเลเวลแค่1พลังโจมตีไม่ได้เยอะนะครับผมแล้วก็มาอยู่แค่60วิแล้วก็30วิแล้วก็ไป นี่แหละฮะ <laughs> แล้วก็ skill ยุดหรือว่ายัดตรงนี้นะครับผมจะทำการเปลี่ยน passive เป็น Karma นะครับแล้วก็การโจมตีเปลี่ยนเป็นลาย AOE นะครับผมเป็นเวลา30วินาทีนะฮะ แบบนี้นะครับผม ปิ้ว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  เหมือนเดิมผมแอนิเมชันเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดการโจมตีของอุราฮาระแป๊บนึงนะฮะ เพราะว่ามันบังเอฟเฟกต์ของน้องเนาะเนี่ยครับผมปิดไว้ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะครับผม skill รองสุดท้ายนะฮะยุดอาริฟินหรือเปล่า <laughs> อันนี้จะเป็น skill อีกหนึ่ง skill หากินของน้องคุรุมิเหมือนกันนะผม skill ที่จะเป็นการแบบง่ายๆเลยน้องจะเล็งเส้นนะผมเป็นเส้นข้างหน้าอย่างเงี้ยเวลาน้องหันหน้าไปทางไหนนะแล้วน้องจะทำการยิงศัตรูแล้วทำการลบศัตรูออกจาก map ไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยศัตรูเหล่านั้นจะกลับมาในเวลาเมื่อเวลาผ่านไป30วินาทีฮะตรงเนี้ย ปึ้งอย่างเงี้ยครับผมเห็นไหมฮะบอสหายไปเลย น้องจะทำการยิงลบออกจาก map ไปเลยนะเป็นเวลา30วินาทีนะครับผมแล้วก็ศัตรูเหล่านั้นจะกลับมา เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไม้ตายก้นบึ้งเวลาแบบมอนอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยเวลาเราฟาร์ม damage ว่าก่อนใช่ไหมมอนอยู่หน้าบ้านปุ๊บเราก็กด skill ของน้องอันนี้เนี่ยให้มอนมันหายไปจากหน้าบ้านนะผมเพื่อให้ตัวละครเรามันทำ damage ได้ต่อเพิ่มขึ้นก่อนที่มอนจะชนบ้านนะฮะ แบบนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วผมยัดเบสหรือว่ายุดเบสตรงนี้นะฮะจะทำการ revive หรือก็คือย้อนมอนเป็นเวลา40วินาทีนะครับผมสามารถ stack กับ revive อื่นๆได้นะครับ skill นี้นี่ครับผม เป็นประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น skill กดของคุรุมิทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ว่าหลักๆ skill ที่ควรใช้จริงๆเนี่ยถ้าเวลาไปใช้งานจริงๆนะก็จะมีแค่ skill ย้อนมอนตรงนี้ครับผมแล้วก็ skill ตรงนี้ฮะที่จะปกป้องเราจากการโดน effect stun แล้วก็เอฟเฟกต์ของ super boss แล้วก็มีตัวของคืนชีพบ้าน3นะครับผมคืนชีพบ้านตรงนี้ ประมาณนี้หลักๆใช้ประมาณนี้ผมกับฮิวเลือดบ้านประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับผมเมื่อเราดู skill คร่าวๆของน้องไปแล้วเนี่ย ถามว่าปัจจุบันน้องยังน่าใช้งานอยู่ไหมน้องเก่งอยู่หรือเปล่าคำตอบก็คือน้องยังเก่งอยู่แล้วก็ยังน่าใช้งานอยู่แต่ว่า แค่น้องเนี่ยจะหาโอกาสกลับมาฉายแสงได้ยากครับผมอย่างเช่น การ skill heal บ้านของน้องเนี่ย มันมีตัวละครที่ดีกว่าไงอย่างเช่นตัวของแก๊ปบิยอนหรือว่าหวังลิงเพราะว่าการจะหยิบน้องมาใช้เนี่ยมันก็คงไม่ได้มีคนใช้อะไรมากขนาดนั้นนอกจากการฟาร์ม damage ใช่ไหมหรือว่าการลงหอกับด่านบางด่านนี่เลิกหวังเลยด่านบางด่านนี่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกการเพิ่มเลือดบ้านอยู่แล้วเอาไปเป็นคอนเทนต์หลักๆ ก็คือหอกับตัวของฟาร์ม damage ซึ่งไอตัวของหอคอยอ่ะถ้าเราจะเอาน้องมาเพิ่มเลือดบ้านอ่ะมันก็มีตัวละครที่ดีกว่าอย่างเช่นตัวของแก๊ปบิยอนแทนอยู่แล้วเพราะแก๊ปบิยอนมี nuke บอสได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ตัวของคืนชีพบ้าน อันนี้เนี่ยมันก็มีตัวละครที่มาทำหน้าที่แทนได้เหมือนกันนั่นก็คือตัวของหวังลิ่ง หวังลิ่งมีทั้งฮิวบ้านแล้วก็คืนชีพบ้านที่โหดกว่าคุรุมิแบบหลายเท่าเลย แล้วก็ skill revive มอนที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ก็นั่นแหละครับผม แต่ว่าด่านณตอนนี้ปัจจุบันอะด่านเดียวที่น้องยังแบบน่าหยิบมาใช้และได้ใช้งานเป็น King of the Match นั้นก็ยังคงเป็นด่านของโอบิโตะฮะ ด้วย skill ป้องกันเอฟเฟกของสู้บอสของน้องตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถไปเล่นโอบิโตะแล้วจบได้ไวโดยใช้ตัวของโกโจคู่กับน้องครับผม จะทำให้แบบโกโจไม่โดนเอฟเฟกของโอบิโตะแล้วทำให้โกโจตีบอสตุยไปแบบไวมากๆนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม การใช้งานสรุปสั้นๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ น้องยังเก่งอยู่ในตัวของน้องเอง แต่แค่มันมีตัวอื่นที่เก่งกว่ามาทำหน้าที่แทนน้องแล้วนะครับผมใครที่อวยน้องหรืออยากหยิบน้องมาใช้เนี่ยก็ยังหยิบมาใช้ได้นะผมไม่มีอะไรเสียหาย ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอาจจะยาวไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยเพราะมันเป็นตัวละคร waifu ของใครหลายๆคนผมก็ต้องแบบมานั่งวิเคราะห์ดีๆอะไรหน่อยนะครับผมหลักถึงแม้หลักๆจะเสียเวลากับการรีวิว skill มากกว่านะครับโอเคนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะยังใช้น้องนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปน้องยังเก่งแล้วก็ยังน่าสงสารนะครับถึงแม้การทำน้องจะยากไปนิดหน่อยเพราะต้องหาของจากตัวเองอย่างละ10ชิ้นเลยนะครับผมโอเคน้องก็สู้ๆในการทำน้องนะครับผมเอาล่ะคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันครับ